เช้าวันศุกร์ที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2554 นะครับ ตื่นเช้ามาวันนี้ อากาศก็ เย็นสบายครับก็เมื่อคืนก็หนาวนิดหน่อย ขณะนี้ 6 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ เด็กๆก็ได้นอนพักผ่อนเต็มที่นะครับ เดี๋ยวสักพักคุณครูจะไปเดิน ปลุกบางคนที่ยังไม่ตื่นนะครับ แต่หลายคนก็ตื่น เหมือนกับความเคยชินที่ครูแหลมเคยปลุกตอนตี 5เขาก็ตื่นเก็บของอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
แตก
คุณซี
เอาแต้ม
หนาวไหมเมื่อคืน
เอาใส่
หนาว
ไม่หนาว
และอุ่นไหมลูกถ้า แต่ก็หลับสบายไหม อะไรเนี่ย
หนาวหนูหนาว
หนาวหนาวทุกคนเนี่ยลูก
แต่หนูไม่หนาว
ลืมของอะไรที่ห้องประชุมก็ไปเอาได้ลูกไป
ค่ะอันนี้ยังไม่โดนตัด แต่ตอนนี้ยังไม่โดนตัด
นี่ใครคุณผินเหรอ กับคุณพี่ซันเน่โดนตุ๊กแกกินตับไปยังเนี่ย
ยัง
คุณเอื้อง นอนฝันถึงน้องเหรอ
บ้านแล้ว มั่ว มั่วตลอดทั้ง4 วันเนี่ยมั่วตลอด
ดูเก็บของอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
อะไรแค่40อะไรก็ตอนแรกอะ
ถ้าอาบน้ำไหวก็อาบนะครับไม่อาบก็ ล้างหน้าแปรงฟัน นะอย่างน้อยก็แปรงฟันนะครับลูก อาบไหวไหม อากาศก็เย็น สบายดีนะครับเด็กๆก็เริ่มชินกับ อากาศเย็นหนาวที่มาโดยฉับพลันแล้วนะครับ <laughs> คุณพี่เพลินตื่นแต่เช้าเลย ตื่นกี่โมงคะ
ตื่นแล้ว
เหรอคะ นี่ห้องของเด็กผู้หญิงน้องเล็กๆนอนหลับสบายไหมคะลูก ของหนูอาบน้ำด้วยเหรอ เฮ้ยล่ะไปล้างหน้าแปรงฟันอย่างเดียวเหรอคะ หลายๆคนยังนอนอยู่เลยนะครับ น้ำฝน Happy Birthday ค่ะ Merry Christmas and Happy New Year ด้วยนะ อือหือ บิดขี้เกียจเลย Good morning ค่ะลูก หนาวเปล่า หนาวเย็นสบายดีนะ โอ้โห ตามสบาย เดี๋ยวพอตื่นแล้วใช่ไหมครับ ก็ เก็บของล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำไม่ไหวก็ไม่ต้องอาบนะครับลูก ตามสบายแต่ก็ควรจะแปรงฟันให้สะอาดนะ Good morning ครับ คุณแจ็ค ตื่นมาอาบน้ำไหวไหม
ไม่
ไม่ไหว ก็อย่าลืมเก็บเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วถ้าพร้อมแล้วก็ไปเจอกันที่ห้องประชุมลูกเก็บให้เนียบนะ
ต้องใส่เสื้อสามชั้นขึ้นไปใช่ไหมครับ
เจอชิ้นละ 20เอาให้อุ่นนะครับลูก เอาให้อุ่นสบายจะได้ ไม่ป่วยไม่เป็นหวัดนะครับ เด็กๆก็ยังแข็งแรงอยู่ใช้ได้ แต่เก็บของดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับแม็ก Good morning Good morning ก่อนครับ ต่อการครับ Good morning ครับ
Happy
Happy อะไรครับ
Happy New Year
Happy New Year ด้วยอ๋อครับ ก็เป็น เช้าที่เบิกบานนะครับ เป็นค่ายที่สนุก มีความสุข มากนะครับค่ายนี้ตัวเล็กๆเยอะนะครับ โอ้โหอันนี้นอนกัน 4 คนเลย 4 หนุ่มเลยมุ้งนี้ โหอันนี้5เลยอ่ะ <laughs> อ๋อนอนเบียดกันแล้วมันอุ่นสบายนะครับ แหมเด็กฉลาดมาก
แต่หนูนอนไม่สบายเลย
เพราะว่า เพื่อนเบียดไปเบียดมา <laughs> แล้วมันนอนเบียดกันทำไมเนี่ย
อยู่ดีๆเขาก็นอน
โอ้ผีใช่ไหมเนี่ยเบียดกันเนี่ย หืม
<laughs> Good morning ครับลูก วันศุกร์แล้ววันนี้ได้กลับบ้าน
พี่ตั้มไม่มา
เด็กๆครับเด็กๆเก็บของให้เรียบร้อย อาบน้ำแปรงฟันอาบไม่ไหวก็ไม่ต้องนะครับแต่แปรงฟันล้างหน้าให้สะอาด ทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเจอกันที่ห้องประชุมครับ
หกโมงแล้วเหรอ
พี่เอสบายเลยนะกับพี่ตั้ม แล้วมันเรื่องอะไรเนี่ยที่มันต้องนอนเบียดกัน มีสาเหตุหนึ่งนะ กลัว ใช่ไหม หนาว
ตอนแรกหนู เปิดเพลงปุ๊บแล้วมันตลกใช่ไหมแล้วเขาก็เดินมาเรื่อยๆแล้วเขาก็มานอนฟัง
จนหลับไปเลย ห้องนี้ก็เดินทะลุกันมาถึงได้นะครับ โอ้โห นี่ เกิดสึนามิเลยนะครับเนี่ย เตียงว่างเปล่าไปนอนที่ไหนกันแล้วนี่ โอ้โห นี่มันยิ่งกว่าสึนามิอีกนะเนี่ย ดู ผ้าผ่อน เจ้าคุณลูกผู้ชาย ทั้งหลาย แล้วมันไปนอนไหนกันนี่ นี่คุณภูนะครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> สุดยอดจริงๆ ในห้องน้ำมีกางเกง <laughs> วางอยู่อีก โอ้โห อะไรกันเนี่ย แล้วก็มีเจ๋งแป้ง นอน อยู่คนเดียวเลย นะครับ นี่ถ้านอนอย่างนี้ไม่ต้องบอกเลย รู้เลย อ้าว Happy New Year ครับ Happy Birthday ครับ คุณทอย ยังคานอยู่ครับ อีกเนี่ย ไปนอนกับพี่เขาไม่รู้เรื่องเลย ใช่ไหม เก็บของทุกอย่างให้เรียบร้อยจะเก็บกันถูกไหมเนี่ย มีกางเกงในตรงนี้อีกตัวหนึ่ง โอ้โห สุดยอด